มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาฝากหนึ่งคันนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวราคาแสนต้นๆนะครับ ชมคันนี้ครับกับ Honda Stream นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ Auto นะครับ คันนี้ปี สองพันสาม นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจแน่นอน ไมล์แท้ๆนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ รถสภาพดีใช้งานน้อยนะครับ ดูแลดีสภาพนี้โทรเจรจาได้เลยครับ ขาย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เตรียมตัวเตรียมมารับรถได้เลยนะครับ รถสภาพพร้อมมากๆ รถอยู่มีนบุรีนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใส่ล้อสวยๆมาให้นะครับ ไม่ได้แต่งซิ่งนะครับ แต่งสวยๆนะครับ ชุดแต่งครบภายในภายนอกงามสภาพดี ไมล์แท้ใช้งานน้อยนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ หรือท่านไม่ชอบล้อนี้ อยากได้ล้อเดิมๆก็บอกได้นะครับ มีจัดให้ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สนใจก็มาโทรมาชมดูรถทดลองขับนะครับ ก็ค่าบริการจัดส่งก็คิดตามระยะทางจริงนะครับ โดยรวมรถสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ติดจอ Android มาแล้วนะครับ จอ Android มีมาแล้ว รถสวยนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้หลายคนนะครับ ห้าคน หก คนเดินทางได้สบาย เบาะแถว สอง แถว สาม พับได้นะครับ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะนะครับ เขาจะมีกลุ่ม Honda Stream นะครับ ก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โดยรวมก็ถือเป็นรถของค่าย Honda นะครับ อะไหล่ก็ใช้งานได้ปกติครับ อะไหล่มีแน่นอนนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ขับสบายนะครับ ช่วงล่างก็ประมาณรถเก๋งนะครับ ไม่ใช่รถยกสูงหรือแนวของกลุ่มพวก เอส ยู วี นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ช่วงล่างไม่กระด้างครับ เป็นรถเก๋งนะครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ นี่ครับ ไมล์แท้นะครับ สภาพสวยๆ เกรด A ไปเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันสาม ก็ใช้งานมาแค่นั้นเอง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจนะครับ จะส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย สนใจมาชมนะครับ คันนี้ขายเป็นเงินสดนะครับ รถปีลึกนะครับ ขายเงินสดราคานี้เลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครเข้าใจรับสภาพกับราคาแบบนี้ได้ สุดคุ้มนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ มีจอ Android มาแล้วนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ แต่งสวยๆตามสเต็ปเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำเครื่อง ไม่ได้ทำช่วงล่าง แบบรถแข่งอะไรนะครับ ก็เดิมๆเลยนะครับ ก็ถือเป็นตัวเลือกเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Honda Stream รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ